เอาล่ะ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลย ก็ เดี๋ยววันนี้ก็เข้ามาเล่นสักสองเกมครับ ก็ปืนที่ผม ได้มาจากกิจกรรมจะเป็นปืนอันนี้ ก็ อัพไปที่เลเวลห้า ไม่ใช่สิ เลเวลสี่ กำลังจะอัพขึ้นเลเวลห้า ก็ผมเอามาติดตั้งให้กับเจ้าตัวนี้ เป็นปืนยิงระยะปานกลาง ยิงแล้วล็อกขา เป็นปืนขนาดเบา ก็เดี๋ยวจะลองเอาไปใช้งานดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเจอกันในเกมนะครับ มาเข้ามาในเกมกันแล้ว เดี๋ยวผมเอาลงเป็นตัวแรกเลยแล้วกัน ก็อันนี้ก็ปืนใหม่ครับ ก็ลองลองใช้ไปรอบนึงแล้วล่ะ แล้วก็ แต่ว่า เขายังยิงไม่แรง ก็อัพเลเวลขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวเราวิ่งไปยึดเสากลางก่อนเลย ส่วนเสาอื่นเดี๋ยวให้เพื่อนไป ยึดเสาสัญญาณเนาะ ไป ตอนนี้มีเพื่อนเดินขึ้นไปด้านบน แล้วก็ไปยึดเสาไกลเรียบร้อย โอเคดีมาก ตอนนี้ก็จะยิงในระยะ ตอนนี้เขาเดินเคลื่อนที่มาเร็วมาก ต้องอาศัยเพื่อนช่วยแล้วเอาแล้วโดนยิงด้านหลัง โดนยิงล็อกขาไว้ โอ้ยโดนโดนโดนเราก็โดน หลบไปหลบไว้ เราต้องหลบมุมไว้ เราเรายิงล็อกขาเขาได้นะ เขาหนีไม่ได้ โอเคนี่ เราจ่อยิงอย่างนี้เลย โอ้ยเน็ตสะดุด เน็ตสะดุด เน็ตสะดุด โอเค ยิงไม่โดน ยิงไม่โดน เราต้องหลบ หลบด้วยครับ เพื่อนเขาพยายามโจมตีเราอยู่ เขาแข็งมากนะ นี่ลุมยิงสองนี่ยัง ไม่ระเบิดเลยนะเนี่ย อื้อหือ อะไรจะแข็งขนาดนี้ หรือปืนเราไม่แรงเนี่ย โอเค เรียบร้อย ตอนนี้ก็ยึดเสานี้ไว้ก่อน คนไหนเนี่ยยิงเราจังเนี่ย เดี๋ยวเรายึดเสานี้ไว้ก่อนนะ มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวเรารอเปลี่ยนแม็กดีกว่า เดี๋ยวรอ reload ใหม่ โอเค ตอนนี้เขากำลังเข้ามา ช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อน ระเบิด ระเบิด เอาเพื่อนมาแล้วรักษาหน่อยเร็ว เออ นี่มันได้เพื่อปฐมพยาบาล แต่เราก็ไม่น่าจะรอดแล้วนะ ตอนนี้ก็ ประคองเสานี้ไปก่อน เขาไม่กล้าลุกมาหรอก เอาไงดี เอาไงดี แต่เราเหลืออยู่แค่ปืนเดียวเองนะ แล้วเราจะไปไหนได้อะ เราก็ไปกับเพื่อนเลย ไปก็ไปสิ เรา เราเพิ่มความเร็วโดยการใช้ skill เขาจะยิงไม่เห็นเรา เดี๋ยวเราแอบไปยึดเสานี้ให้เพื่อน โอเค เกมนี้น่าจะโอเค น่าจะผ่านฉลุยอยู่นะ อ้าวไม่ใช่นี่นา ยิงล็อกขา ยิงล็อกขา ล็อกขาไว้ไม่ต้องไปไหน ก็เกมนี้น่าจะ ไม่พลิกล็อกนะ ตอนนี้เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว ไททัน ก็เกมแรกก็ชนะไปครับ เก็บชัย เดี๋ยวลองเทสในเกมที่สอง เดี๋ยวเจอกันในเกมนะครับ เข้ามาสู่เกมที่สอง ก็เป็นสนามเล็ก ก็เอาตัวเดิมลงไปเลย ทดสอบปืนใหม่ ปืนนี้ได้มาฟรีในกิจกรรม ก็ดูครับ จะไปทัน ก่อนเขาไหม ไปเลย ไปรถ ยาวไป เดี๋ยวเราเก็บ skill ไว้ใช้ตอนที่เราถูกล็อกเป้า มาแล้วเข้ามาแล้ว เขาก็ขึ้นที่มาเร็วอยู่นะ เขามาสองเลยอ่ะ โอ้โห แล้วแรงด้วย เอาไงดี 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 เขามาสองอะทำไงอ่ะ เพื่อน เพื่อนเอ๋ย มาช่วยกันหน่อยเร็ว ล็อกขาไว้ ล็อกขาไว้ ตอนนี้ขาพังซะแล้ว อุ้ยอุ้ย นั่นแน่ ยิงสุ่ม ยิงสุ่ม ยังโดนอีก ตอนนี้เขาไปยึดเสานู้นแล้ว เขากำลังจะเข้ามา อือหือ พัง น่าจะเป็นคนที่เราคิวไปเมื่อกี้นี่แหละ ไม่เป็นไร เราก็มีตัวอื่นลง เดี๋ยวเราช่วยเสากลางก่อน ตอนนี้เขา กำลังจะมา ยึดที่เสากลาง เอาเพื่อนซุ่มทำไรอ่ะ ถ้าเราไม่อยากเสียเสานี้ไปเราก็ต้องบุก เราไม่ให้ เราไม่ให้ เออ โอ้โห แพ้สกอร์เปียนอีกแล้ว เอาสิ เราไม่ยอมหรอก เราก็ยังมีโลกิเราที่จะไปแอบขโมยเสา เราต้องฟ้าชัยให้เพื่อนให้ได้ สกอร์เปียนนี่ไร้กาจ ชอบมาแอบยิงข้างหลัง ตัวนี้เก่ง หุ่นตัวนี้เก่ง โอ้ตัวนี้แพง ตัวนี้เก่ง ตัวนี้เก่ง เอ่อ อะไรอ่ะ เขาใช้อะไรอ่ะ โอ้เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เขาเก่ง เขาเก่ง ไม่ได้ ไม่ได้ สามตัว โอ้โห เราก็เรียบร้อยไปครับ เจอ เจออะไรนะ ไททันกระทิง เขาใช้ skill นี่ดีดกระเด็น ตายคาเสาครับ แล้วก็พร้อมกับชัยชนะ ก็ทดสอบปืนใหม่มาก็โอเคนะครับ เดี๋ยวอัพเลเวลให้เขาแรงขึ้น เพราะว่าช่วงที่ยิงเนี่ย มันเป็นบางจังหวะที่เราจะล็อกขาเขาได้ บางทีเหมือนก็โดนล็อกขาแต่เขาก็ยังเคลื่อนที่ได้ ก็เดี๋ยวค่อยๆเล่นเก็บเงินอัพไปเรื่อยๆครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวทดลองไว้แค่สองเกมพอ ก็เดี๋ยวฝากเพื่อนๆกด Subscribe แล้วก็กดติดตามช่องผมไปด้วยนะครับ